สวัสดีนะทุกท่าน โอ้ คุณลุง คนที่แบกของไปแบกของมานี่ เพื่อนก็ อ่าก็น่าเห็นใจที่เพื่อนต้องแบกแบบนี้ เพื่อนทำไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะทุกท่าน ไปซ้าย ฮะ เอาเงินเดียวบ่เอาอยู่บ่
อ๋อเหรอ
ฮะ
อ๋อเหรอ
เอาเนาะ
ครับ
เอาเอาเอาไว้ซื้อกินเด้อ
ครับ
เออ ไปทางไหนนี่
ออกหน้าพุ่นละ
ไปข้างหน้าพุ่น ออกหน้า อันนี้นี่บ่แบกได้บ่นี่
อืม
อันอันอันนี่นี่บ่แบกได้บ่เอาไว้ได้บ่
ครับบ่ได้ครับ
บ่ได้ เป็นหยัง
นี่ตัวนี้ครับ
ฮะ
ไว้ใช่ครับ
อัน
มีสองตัว
วางไว้ได้บ่เห็นแล้วมันหนัก
ครับ
เออ
บ่ได้
อย่าอย่าแบกได้บ่ โอ้เอาเอาเอาโชคดีเด้อ
ครับ
เออ เอาก็จักสิว่าจังได นะเห็นเพิ่นแบกพลุงตลอดทุกวัน ทุกเช้าทุกเย็น ไกลหรือเปล่าอาม บ้านนาแกอยู่ไกลหรือเปล่า ไกลกี่กิโลอ่ะ ไกลซ้ำไหน
ไกลนะครับอ่า มันไม่ไม่รู้จักเหมือนกัน
เคยไปอยู่บ่
เคยครับ
อันไปมองอยู่หมองใดเลยสวนมันนี่อีกไปบ่หรือว่าจังได
ไกล
เลยไปไกลพุ่นอีกบ่
ครับโคกเลยครับ
อยู่โคกพุ่น
ครับอยู่โคกไกลเลยครับ
อืม แล้วอยู่น้ำไผ
อยู่คนเดียวครับ
อยู่ผู้เดียว เออเราอาศัยเข้าวัดกินบ่
ครับพี่น้องเรา
อ๋อมีไอ้น้อง แล้วก็เอาเข้าวัดเห็นเขาว่านะ ไปเอาเขาอยู่วัดกิน
ครับ
โอ้ เห็นแล้วก็เป็นตะนักแท่นนะพี่น้องเอ้ย แกก็หามแบกอยู่งั้นน่ะ แกไม่ได้เอาไปทำอะไรนะแกแบกแกเก็บ แกเก็บเห็นได้ข่าวจากชาวบ้านนะ อันผู้ใดวางเสียมวางจอบไว้แกเห็นแกก็เก็บไปแล้วแกก็แบกกลับไปแบกกลับมาแบบนี้ตลอด แกไม่ได้เอาไปขาย แกเก็บมีดพร้า เสียมจอบค้อนตรงค้อนตีมีแต่แนวหนักๆเราเราแบกนะ เราแบกแบบนั้น แล้วก็เป็นแบบนี้ จักเวียนกรรมอีหยังพี่น้องเอ้ยแต่ละคน ฮะก็ จักสิว่าจังใด ก็สู้กันไปพี่น้องเอ้ย โอเคครับผม ก็ มาถึงเราก็จะ ลุยงาน วันนี้อาจจะทำในส่วนของ มีของมาให้นะฮะ มาให้น้องอาร์มนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะทำด้านหลังนี้นะฮะทุกท่านหลายคนคอมเมนต์มา ว่าตู้กับข้าวเนี่ยไม่อยากให้เอาไว้ข้างนอกเพราะว่ากลัวมัน กลัวคนเข้ามาหยิบของ นะฮะ อาจจะต้องได้ทำรั้วกั้นตรงนี้นะทุกท่านนี่ รั้วกั้นตรงนี้ นะครับ ทำรั้วเอาแผ่นอลูซิ่ง ของเฮียปิงนะฮะเป็นแผ่นหลังคาไฟเบอร์นะส่วนหลักรั้วเราก็มีแล้วนะ ก็เราเอาไม้พวกนี้แหละนะเพียบเลย โน่นต้นมะม่วงมีเพียบเลยโน่น รั้วเยอะเลย ส่วนรั้วเก่าก็มีอยู่ อ่ะอันไม้รั้วเก่าก็ข้างๆโน่นเยอะอยู่ เอามาทำเป็นรั้วกั้นเนาะนี่ไม้พวกนี้นี่ ผมก็เอาเลื่อยมาอยู่นะทุกท่าน เอาเลื่อยมาไว้เลื่อยทำ รั้วให้คุณลุงอยู่ ให้คุณตาอยู่โน่นไม้เพียบเลย ทำรั้วได้สบายนี่ เดี๋ยวก็ขุดหลุมขุดอะไรทำรั้วให้ นี่วิศวะเราก็มาถึงก็คุมงานก่อน เออกินกาแฟได้ยัง
ยังเลย
เออ ฮะยังบ่เอ็มร้อยกินแล้ว เหลือกาแฟ ไปอามบริหารกาแฟ เออ
เออพวกกันนู้นก็พูดได้แค่
เออ ก็โอเค อามก็เดินเล่นสบาย
แต่อยู่เหรอ
ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ